ไฮไลท์วันนี้รถครอบครัวสไตล์มินิแวนผ่อน 7,000 เท่านั้น Toyota AVANZA ปี 2019 1.5 ตัว E คันนี้ราคาขาย 429,000 บาท ได้สีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงาน ผ่อนเพียง 7,000 จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดรอบคันกัน ดวงไฟคันนี้ได้เป็นตัวหลอดไฟฮาโลเจน ชุดไฟโคมเดิมแท้โรงงานสวยๆ กระจังหน้าสีดำ ตัวล้อแม็กได้เป็นแม็กเดิมเช่นกันสี two-tone ขอบ 15 ยางปี 2022 ภายในคันนี้ได้เป็น 7 ที่นั่งเบาะผ้ารายละเอียดสีคุมโทนสีดำกันไปเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้ได้เป็นหลอดไฟฮาโลเจน พร้อมติดเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุดด้วยกัน ราคาขายย้ำอีกครั้ง 429,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 เท่านั้น ไมล์หลักแสนจัดเต็มฟรีดาวน์สนใจรายละเอียดอยากได้คันนี้ ติดตามชมให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้า คุณผู้ชม FC ทุกท่านเลยมาครบเลยนะคะ วันนี้ในช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆดีๆไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนัดวันเวลาดูรถ หรือรับของพรีเมียมจากทางร้านไปนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ วันนี้ตัวรถนะคะที่จะมารีวิวนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถสไตล์มินิแวนนะคะเหมาะกับลูกค้าที่มีครอบครัวนะคะ หรือมีสมาชิก 7 ท่านขึ้นไปนะคะ ด้านข้างนี้เลยนะคะ Toyota Avanza 1.5 ตัว E ปี 2019 คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เอาใจคนรักครอบครัวนะคะ เพราะเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ ลูกค้าจอดตากแดดตากฝนนะ สีก็ไม่เก่านะคะ สีสวยมากนะ คันนี้จะได้เป็นไมล์นะคะ อยู่ที่ 100,000 โลเท่านั้นนะคะ รถปี 19 ไมล์แสนโลถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ และที่สำคัญรถคันนี้นะคะ ออกมาเนี่ยยังไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ตัวไมล์เป็นไมล์เดิมนะคะให้ดูรายละเอียดตัวรถกันนะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,000 เท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รายละเอียดตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวโคมไฟนะคะ ที่เป็นหลอดไฟฮาโลเจน ชุดโคมไฟเดิมแท้โรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในชุดโคมเดียวกัน โคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ ยังไม่เหลืองเลยลูกค้าขานะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัดสีบรอนซ์เงิน โลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 สี two-tone นะคะแม็กก็ไม่มีรอยถลอกลูกค้าขาแม็กก็ยังสวยอยู่เลยนะน็อต4รูนะคะ ยางได้เป็นยางดันล็อกนะ รหัสยางจะเป็นรหัส 07 นะคะ 07 นะคะทับ 22 จะเป็นปี 2022 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดอกยางเนี่ยยังลึกนะ ใช้งานได้อีกยาวค่ะลูกค้า ด้านล่างช่วงล่างนะคะ ตัวโช้คนะ ไม่มีสนิมค่ะ โครงสร้างโอ้โห ด้านล่างสวยมากลูกค้าค่ะ ไม่มีสนิมไม่มีคราบเลยนะ และอยู่ในสภาพเดิมโรงงานมากๆเลย คันนี้ติดในส่วนของสเกิร์ตมาให้นะคะ ด้านข้างนะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้ตัวรถ เพราะว่าตัวแวนซ่าเนี่ย สไตล์รถเขาจะออกแนวเรียบๆนะคะ เหมาะกับครอบครัวที่แบบชอบแนวเรียบๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะคันนี้ ตัวกระจกนะคะยังคงเป็นกระจก part เดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความเข้มฟิล์มเนี่ยน่าจะสักประมาณ 80 ได้นะคะ แต่คันนี้ยังไม่มีคิ้วนะ ถ้าอยากได้คิ้วเพิ่มเติม โทรเข้ามานะคะ request หาเซลล์หนูเล็กแถมให้ อ่ะในส่วนของมือเปิดนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกันกับตัวรถเลย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายนะคะ ฝั่งผู้นั่งนิดนึงคันนี้ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำนะคะ รายละเอียดของหัวน็อตหรือเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถนะคะลูกค้าขาหัวน็อตสวยๆเรียบๆเนียนๆนะ ตัวสีนะเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลย สวยงามนะคะ โครงสร้างดีค่ะคันนี้ แผงประตูเนี่ยเขามีการตกแต่ง เป็นวัสดุบุผ้านะคะ มีเล่นลวดลายนะ เพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ตัวรถคันนี้ โครงสร้างนะคะ ฝั่งเสาบีนะคะ โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปค่ะ ลูกค้าค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคันนี้เหมาะมากนะคะ เหมาะมากที่จะเป็นรถครอบครัว ขนาดเล็กตัวเครื่องแค่1,500เท่านั้นประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจุนะคะ จุสมาชิกไปได้ถึง 7 ท่านเลยทีเดียวอ่ะโครงสร้างในส่วนของด้านข้างนะคะ ฝั่งประตูด้านซ้ายนะ ให้ตากล้องไล่ให้ลูกค้า ดูทีละจุดทีละตำแหน่งกันเลยนะคะ เปรียบเสมือนลูกค้าเข้ามาดูเข้ามาชมรถด้วยตนเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะมาถึงในส่วนของตัวเสารับสัญญาณด้านบนนิดหนึ่งให้ดูหลังคาหน่อยนะ หลังคานะคะ มองไม่เห็น <laughs> นะคะมองไม่เห็นขอกระโดดดูหน่อย ตัวคีบนะคะ คีบฉลามจะเป็นตัวรับสัญญาณจะเป็นคีบฉลาม แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยไม่มีคราบ ไม่มีรอยสกปรกนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย กระจกด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกติดตั้งแบบไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ มีการตกแต่งตัวโครเมียมนะซ่อนตรงดวงไฟตรงนี้ด้วยนิดหน่อยนะ ด้านล่างมีไฟเบรกทับทิมพร้อมกับติดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดแล้วด้วยกัน เดี๋ยวเราดูความกว้างของช่องสัมภาระด้านหลัง โอ้โห อ่ะ โครงสร้างก่อนเลย ในส่วนของตัวโครงสร้างรางน้ำนะคะ หรือจุดเม็ดอาร์คนะคะนี่ โครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ จุดเม็ดอาร์คยังเห็นกันชัดๆนะคะ กลมๆนะ หัวน็อตโครงสร้างในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะ ตัวนี้อาจจะมีฝุ่นมีคราบบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีทีมงานทำความสะอาดสปาให้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ด้านหลังนะคะ มันจะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่สามารถพับเบาะลงไปได้ ถ้าเราเอาเบาะลงมาเนี่ยมีสมาชิกเยอะแล้วก็เอาเบาะลงมาแบบนี้เลยนะ ก็จะเก็บพื้นที่ตรงนี้เก็บของได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่หากว่า ไม่มีคนนั่ง และลูกค้าอยากจะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยก็พับเบาะไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวนะ มันยกยังไงวะ ยกยังไงอะ <laughs> ยกไม่ขึ้นงั้นให้เปรียบเทียบแล้วกันนะปล่อยโป๊อีกแล้วให้เปรียบเทียบนะคะว่าระหว่างยกขึ้นมันยกได้สองข้างนะถ้ายกขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าอันนี้ไม่ยกขึ้นก็จะพับไปประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ช่องด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้วางอุปกรณ์ใส่โทรศัพท์หรือว่าจะวางแก้วน้ำก็วางได้นะช่องด้านข้างนั้นนะคะคันนี้มียางอะไหล่นะคะมียางอะไหล่อยู่ด้านล่าง ยางอะไหล่เนี่ยยังไม่แตะพื้นเลยลูกค้าขายังใหม่อยู่เลยนะ สวยๆเลยคันนี้โครงสร้างด้านล่างก็ไม่มีสนิมค่ะ รับรองเลยลูกค้าขาได้คันนี้ไปนะคะคุ้มแน่นอนแล้วขนาดมันก็พอเหมาะนะพอเหมาะพอเจาะที่จะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ เบาะแถวกลางกันบ้างนะคะเบาะผู้โดยสารแถวกลางเนี่ย ตัวรถคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บได้สีแดงเล่นลายกราฟิกนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแอร์แยกมาให้3ช่องนะคะลูกค้าปรับระดับแอร์ได้เลยเลือกระดับแอร์อุณหภูมิแอร์ตามที่ตัวเองต้องการตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็บริเวณเพดานหรือหลังคาเนี่ยก็ไม่มีคราบสกปรกนะคะสวยมากนะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปลองนั่งให้ลูกค้าชมว่าอ่ะ เครื่อง 1,500 นะจะนั่งสบายไหมโอ้ ใหญ่พอสมควรนะคะนั่งสบายมาก headroom นี่คือกว้างมากนะคะ legroom ก็ยืดขาออกไปได้เล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ตรงนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2จุด ตะกล้องลงดู อ่ะข้างหลังมี ปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จนะคะปลั๊กไฟนะ120 โวลต์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะกับราคายอดผ่อนแล้วก็ขนาดตัวรถขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของอ่ะต่อมาเลย ฝั่งคนขับบ้างฝั่งคนขับนะคะลูกค้าขาคันนี้ก็จะ คลาสสิกคลาสสิกนะไม่มีอะไรมากตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นเบาะปรับเลื่อนเองไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีคราบสกปรกนะคะสมบูรณ์สวยงามแผงประตูก็จะเป็นสีดำ นะคะแล้วก็มีช่อง มีปุ่มสำหรับปรับกระจกจะอยู่ด้านนี้เลยเห็นไหมเอ่ย ปรับกระจกด้านนี้นะคะแล้วก็มีที่เปิดจะเป็นสีดำทั้งอันรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถหัวน็อต นะคะโครงสร้างต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถรอ ตากล้องก่อนเลยนะเพราะ โอ้แดดตอนนี้ลูกค้าขา น่าจะประมาณ 40 องศาได้ พวงมาลัยค่ะนะต่อที่พวงมาลัยเลยพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ3ก้านนะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะคู่หน้าตรงนี้นะคะบริเวณคอนโซลเนี่ยสีดำทั้งหมดแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยคันนี้จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะส่วนเครื่องเสียงเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะเนี่ยรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ได้ด้วย ใส่แผ่นซีดีได้นะคะปลั๊ก 120 โวลต์ยังมีอยู่ด้านหน้าอีก1จุดนะคะแล้วก็ เกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบขั้นบันไดเป็นแบบก้านสีดำมือเบรกก็จะเป็นแบบก้านยกขึ้นมาแบบนี้เลย บริเวณ headroom หรือว่าเพดานนะคะ ไม่มีคราบสกปรกนะ ม่านบังแดดไม่มีกระจก มีกระจกฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ไฟหัวเก๋งติดปกติเลย แอร์เย็นค่ะนะคะ เพลงเพราะนะคะ ไฟติดนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า ฝากระโปรงอ่ะ ขออนุญาตดับเครื่องแล้วกัน คันนี้เนี่ยจะเติมเชื้อเพลิงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 91 เลยนะ 91 E20 เติมได้หมดเลย เป็นเครื่อง 1,500 ที่ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ย เครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องเดิม เครื่อง Duo VVTi แล้วนะคะ ลักษณะตัวเครื่องใหม่สมบูรณ์มาก ๆ เลยค่ะ ลูกค้าขาไม่มีรอยรั่วเยิ้มน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะ โครงสร้างก็เดิมๆ สวย ๆ แบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านซ้ายนะ ยังสวยงามนะคะ ยังสวยงาม ยังไม่มีรอยหมุนรอยไข ฝาเขาเรียกว่าขาโคมไฟด้านซ้ายนะคะ ก็ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะคานหน้านะคะคานหน้าไม่มีรอยดึงนะคะ สวยๆนะ ขาโคมไฟด้านขวาไม่มีรอยแตกหักเช่นกัน โครงสร้างด้านขวานะคะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลย ฝากระโปรง หัวน็อตนะคะ ยังไม่เสื่อมนะ หมายถึงว่าตัวหัวน็อตเนี่ยยังไม่มีรอยหมุนรอยไขยังสวยๆงามๆอยู่แบบนี้ แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่นะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ เราวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ร้อยรุ่นน่าจะ102ซีซีนะคะ ถือว่าเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ คันนี้เนื่องจากเป็นแบรนด์หลักด้วยโตโยต้าด้วย จัดเต็มได้เลยค่ะลูกค้าค่ะผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ไม่แค่หลักแสนเท่านั้น ไม่แสนโลนะคะ ไม่แสนกับอีก 5,000 โล ราคาขายย้ำอีกครั้ง 429,000 บาทนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้านะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาดูรถโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เรามีของพรีเมียมน่ารักน่ารักให้ลูกค้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ